จะดีกว่าไหมหากคุณสามารถตากผ้าได้โดยไม่ต้องง้อแดดหรือกังวลในวันฝนตกอีกต่อไป ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งขอนำเสนอเครื่องอบผ้า AJ ตัวช่วยในการตากผ้าที่จะทำให้ปัญหาผ้าไม่แห้งมีกลิ่นอับหมดไป เครื่องอบผ้า AJ ใช้งานสะดวกประกอบง่ายไม่เปลืองพื้นที่วางได้แม้มีพื้นที่จำกัด ตัวเครื่องมีแผ่นทำความร้อนและช่องเป่าลมร้อนเพื่อกระจายลมร้อนรอบทิศทางผ้าคลุมเก็บความร้อนได้ดีช่วยให้ผ้าแห้งสนิทไม่อับชื้น สะดวกยิ่งขึ้นกับระบบตั้งเวลาตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เสียงเบาขณะใช้งานไม่รบกวนการทำกิจกรรมต่างๆให้คุณทำอะไรได้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งสามารถตากผ้าในตอนกลางคืนได้อีกด้วยเพียงไม่นานผ้าของคุณก็แห้งพร้อมใส่ได้ทันที หมดกังวลเรื่องค่าไฟเพราะเครื่องอบผ้า AJ โดยในการอบผ้าหนึ่งชั่วโมงใช้กำลังไฟฟ้าเพียง หนึ่งพัน วัตต์เฉลี่ยประมาณชั่วโมงละสามบาทเท่านั้น แม้สภาพอากาศไม่เป็นใจแต่ผ้าของคุณก็แห้งได้ในทุกเวลา ไม่ต้องง้อแดดด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษเครื่องอบผ้า AJ หนึ่งเครื่องพร้อมเตารีดไอน้ำ AJ ที่แถมให้คุณไปอีกหนึ่งเครื่องรวมมูลค่าสินค้าทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแต่เราให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอย่าให้ปัญหาผ้าไม่แห้งมีกลิ่นอับมาทำให้คุณกังวลใจอีกต่อไปรีบโทรมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์